ความรักมั่นคงของพระเจ้าไม่เคยยังหยุด เมตตา หลั่งลงมาอยู่เสมอ
พี่น้องร้องเพลงที่จะ นึกถึงความรักของพระเจ้า ใหม่ทุกเช้าสำหรับเรา
ทุกๆวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงนิรันดร์ พระองค์ทรงความ
เที่ยงตรง
เที่ยงตรง
ความรักของพระเจ้า มั่นคงอยู่กับเรา ข้าแต่พระเจ้าวันนี้ พระองค์ที่พระองค์ พวกเราได้มานมัสการพระองค์ได้มาร้องเพลงสรรเสริญพระองค์ ฮาเลลูยาสรรเสริญ
ใหม่ทุกเช้าเราในดวงใจ ซาบซึ้งทุกๆวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงนิรันดร์ พระองค์ทรงความเที่ยงตรง ซาบซึ้ง
สรรเสริญ
วันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงนิรันดร์ พระองค์ทรงความเที่ยงตรง
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ความรักของพระองค์นั้นเที่ยงตรงและมั่นคง ใหม่ทุกเช้าสำหรับพวกเราข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สรรเสริญ พี่น้องครับวันนี้ให้เรามาเตรียมจิตใจของเราครับอธิษฐานด้วยกันนะครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะ อวยพรสำหรับเช้าวันนี้ในการนมัสการพระองค์ ในการที่เราจะฟังพระวจนะของพระองค์นั้น ขอพระองค์ทรงโปรดเจิม บรรยากาศในที่ประชุมแห่งนี้ ขอพระองค์ทรงเคลื่อนไหวท่ามกลางที่ประชุมแห่งนี้ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญพระองค์ข้าแต่พระเจ้า ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ ทรงลงมาเคลื่อนไหวท่ามกลางข้าพระองค์ ขอพระองค์ทรงเคลื่อน กับนักดนตรีทุกคน ขอพระองค์ทรงเคลื่อนในจิตใจ ของนักเทศน์ขอพระองค์ทรงเคลื่อนจิตใจในนักร้องทุกคน และขอพระองค์ทรงเคลื่อนในจิตใจพี่น้องทุกคนข้าแต่พระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้ ขอการเปลี่ยนแปลงมาจากพระองค์ ขอการเจิมมาจากพระองค์ ขอพระชนะของพระองค์มาถึงพวกเราข้าแต่พระเจ้า เราจะตั้งใจที่จะนมัสการพระองค์ ตั้งใจที่จะฟังพระวจนะคำของพระองค์ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ ให้เราอธิษฐานเผื่อพี่น้องที่กำลังเดินทางมานะครับข้าแต่พระเจ้า ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรสำหรับพี่น้องที่กำลังเดินทางมา และขอพระองค์ทรงอวยพรทุกๆคนที่จะเดินทางมาด้วยจิตใจที่จดจ่อ ที่จะมารับพระพรพระองค์ ที่จะมานำการเปลี่ยนแปลงมาจากพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์เชื่อว่าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ และพระองค์ทรงสถิตอยู่ท่ามกลางพวกเรา และพระองค์ก็ทรงสามารถที่จะให้พวกเราได้มารวมพล ได้มารวมจิตใจเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เพื่อเราจะร้องประกาศพระนามพระองค์ เพื่อเราจะสำแดงให้คนข้างนอก คนทั่วไปได้เห็นว่าพวกเรารักซึ่งกันและกัน นั่นแหละ พระองค์เจ้าข้า ความรักของพระองค์จะอยู่ที่พวกเรา และทุกคนจะเห็นความรักของพระองค์ ผ่านคำอธิษฐาน ผ่านการเป็นพยาน ผ่านการประกาศของพวกเรา ข้าแต่พระเจ้า ให้เราขอบคุณพระองค์ สรรเสริญพระองค์ร่วมกัน ก็ให้เราอธิษฐานเผื่อพี่น้องที่ไม่สบายนะครับ ที่พี่น้องนึกถึงชื่อ นึกถึงนะครับ ทุกๆคน พี่น้องที่เรารู้จักนะครับ แล้วก็เพื่อสุขภาพนะครับ ข้าแต่พระเจ้า ให้เราร่วมใจกัน ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ พระองค์รู้ว่ามีวาระสำหรับทุกอย่าง และข้าพระองค์ทั้งหลายร้องทูลต่อพระองค์ วันนี้ขออธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกคนที่เพื่อสุขภาพของพี่น้องทุกคน ข้าแต่พระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นทุกพี่น้องที่ข้าพระองค์ยังจำชื่อไม่ได้ และยังที่จำชื่อได้ พระองค์เจ้าค่ะ ก็ขอพระองค์ทรงโปรดที่จะรักษาอวยพรให้ทุกคนเข้มแข็ง ปราศจากสิ่งชั่วร้าย ปราศจากสิ่งโรคภัยไข้เจ็บ ข้าแต่พระเจ้า ให้ทุกคนพ้นผ่านการทดสอบ อย่าให้ทุกคน อย่าให้มีใครบางคนที่เข้าสู่การทดลอง พระองค์เจ้าค่ะ เพื่อที่พวกเราจะเข้มแข็งเติบโต ที่เราจะไม่หลงไปกระทำบาป ที่จะเสียเวลากับการกระทำที่ไม่ถูกต้อง ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ปกป้องคุ้มครองพี่น้องทุกคน ให้เขาเป็นแสงสว่าง เป็นเกลือแห่งแผ่นดินโลกทุกคน เราจะเติบโตไปพร้อมกัน และอวยพรสุขภาพร่างกายให้ทุกคนแข็งแรง ข้าแต่พระเจ้า อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ก็ให้เราอธิษฐานเพื่ออีกสิ่งหนึ่งนะครับ คือนิมิตของคริสตจักรนะครับ ที่เราจะมีการประกาศนะครับ ก็ให้พี่น้องร่วมใจกันอธิษฐานเผื่อนะครับ คริสตจักรของเราจะมีเป้าหมายที่จะประกาศให้คนศรีราชารู้จักกับพระเจ้ามากๆขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรอกซอกซอยไหนก็ขอให้อยู่ในใจของพี่น้องนะครับ คนศรีราชามีเยอะมากเลยครับที่ยังไม่ได้ประกาศเรื่องพระเจ้านะครับ แล้วก็มีคนอีกเยอะมากที่พระองค์เลือกไว้แล้ว แต่ยังไม่ได้ยินข่าวประเสริฐนะครับ ให้เราร่วมใจกันครับ ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์อวยพรสำหรับคริสตจักรแห่งนี้ที่จะเป็นคริสตจักรที่เป็นแสงสว่างนำพระพรนำข่าวประเสริฐแห่งความรอดของพระองค์เรื่องแผ่นดินสวรรค์ของพระองค์เข้าไปยังแผ่นดินศรีราชานี้ไม่ว่าจะซอยไหนไม่ว่าจะตรอกไหนไม่ว่าจะหมู่บ้านไหนขอพระวจนะของพระองค์ขอข่าวประเสริฐของพระองค์เข้าไปถึงที่นั่นพระองค์เจ้าข้าโลกนี้อยู่ในความมืดมนแต่พระเจ้าทรงเป็นแสงสว่างและพระองค์ทรงให้สิทธิ์พวกเราให้เรามีความรักให้เรามีแสงสว่างให้เราเป็นแสงสว่างที่จะนำไปสู่ชุมชนที่จะนำไปสู่คนในอำเภอศรีราชาแห่งนี้ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ขออธิษฐาน เพื่อการไปประกาศผูกมัดอำนาจมืดวิญญาณชั่วทั้งหลายที่จะไม่สามารถบดบังข่าวประเสริฐของพระองค์ได้เลยพระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ใช้คริสตจักรแห่งนี้ที่จะเป็นพระพรอันยิ่งใหญ่ของพระองค์และพี่น้องทุกๆคนที่จะเป็นพระพรร่วมกันข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์สรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำของพระองค์สำหรับข่าวประเสริฐของพระองค์ที่มาถึงพวกเราและพระองค์ทรงใช้พวกเราที่จะนำข่าวประเสริฐเหล่านี้ต่อไปพระองค์เจ้าค่ะข้าพระองค์อธิษฐานขอการทรงนำจากพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน มีอะไรอีกไหมครับที่เราอธิษฐานช่วงนี้ครับ มีพี่น้องที่จะเสนอ สร้างโบสถ์เลยเหรอยังไม่ได้ตกลงกันเลย <coughs> เอา เรามีนิมิตที่จะซื้อที่ดินใช่ไหมฮะสร้างโบสถ์นะอธิษฐานเผื่อด้วยกันนะครับไม่ว่าจะกี่ปีแล้วก็เชื่อว่า เราจะอธิษฐานด้วยกันอาเมนไหมครับ ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับ นิมิตทางคริสตจักรที่อาจารย์พรได้มีเป้าหมายที่จะ ซื้อที่ดินสร้างอาคารเพื่อเป็นสถานนมัสการพระองค์เพื่อเป็นสถานที่ชุมนุมคนชอบธรรมข้าแต่พระเจ้าเพื่อคนชอบธรรมที่จะพร้อมทำดีทุกอย่างพร้อมที่จะไปพระองค์เจ้าข้าไม่ว่าวันนี้เราได้วางแผนบ้างแล้วพระองค์เจ้าข้าแต่ข้าพระองค์เชื่อว่าพระองค์เป็นผู้วางแผนไว้ แต่พวกเราแค่เดินตามพระองค์เจ้าข้าวันนี้ขออธิษฐานเผื่อสำหรับที่แห่งใหม่ สถานที่แห่งใหม่ที่พระองค์จัดเตรียม ขอให้พวกเราได้เดินไปร่วมกันและขอพระองค์ทรงโปรดจัดเตรียมทุนทรัพย์ในการสร้างพระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์ขอพึ่งพาพระองค์และอธิษฐานร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่การนมัสการพระเจ้าด้วยกันในเช้านี้